ดวงคนเกิดราศีกันย์ เดือนตุลาคมปีพ.ศ. 2564 รายได้ดีแน่นอน
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาดูดวงคนที่เกิดราศีกันย์เดือนตุลาคม 2564 กันนะครับว่าดวงคนที่เกิดราศีกันย์ในเดือนนี้เนี่ยมีแนวโน้มเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับก็สำหรับคนที่เกิดราศีกันย์นะครับใน ดวงชะตาเนี่ยก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่ช่วงวันที่ 16 กันยายนถึงวันที่ 16 ตุลาคมนะครับคนที่เกิด ราศีกันย์เนี่ยก็คือดูได้ทางลัคนาแล้วก็ชาวราศีเลยนะครับโอเคก็เดี๋ยวคลิปนี้มา ทายกันว่าสิ่งที่คุณจะมีแนวโน้มต้องเจอใน เดือนเดือนนี้นะครับมีอะไรกันบ้างนะครับก็เริ่มเลยสำหรับ วาสนาและตัวตนของคุณเนี่ยได้ไพ่ Queen of Cups นะครับก็เป็นไพ่ราชินีถือถ้วยเนาะก็ไพ่ใบนี้เนี่ยจะบ่งบอกถึงชีวิตคุณว่าในเดือนเดือนนี้เนี่ยคุณมีจิตใจที่ ดีนะครับไพ่ใบนี้เนี่ยบ่งบอกสภาวะจิตใจที่ดีมีเมตตากรุณารู้สึกอยากช่วยเหลือคนอื่นอยากที่จะ support อยากที่จะผลักดันคนอื่นนะครับและในอีกมุมนึงเนี่ยก็หมายถึงว่าคุณเนี่ยมีคนเข้ามาช่วยเหลือด้วยเหมือนกันนะครับมีคนจิตใจดีเข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือคุณเช่นเดียวกันนั่นเอง นะครับ เรื่องการเงินได้ไพ่ The World นะครับ The World เนี่ยถือว่าดีนะครับเรื่องการเงินถือว่าค่อนข้างแจ๋วค่อนข้างดีค่อนข้างเจ๋งเลยนะครับสำหรับ เรื่องการเงินได้ไพ่ The World เนี่ยสำหรับใครที่ทำธุรกิจออนไลน์หรือว่าค้าขายออนไลน์เนี่ยจะยิ่งเด่นยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ The World เนี่ยหมายถึงการค้าขายออนไลน์ด้วยหมายถึงการค้าขายแบบ ที่ ส่งไปนอกเว็บแบบพวกเว็บต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย eBay Amazon อะไรพวกเนี้ยก็ถือว่าดีนะครับการเทรดการอะไรพวกนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ The World เนี่ยคือ ใครที่ทำธุรกิจออนไลน์หรือว่ามีโอกาสที่จะมีเงินเข้าจากต่างประเทศเนี่ยถือว่าดีมากๆนะครับบางคนเป็นยูทูบเบอร์ content creator ทำ Facebook วิดีโออะไรพวกนี้ก็มีรายได้เข้ามามากขึ้นนะครับเพราะว่ามีรายได้โอนเข้ามาจากต่างประเทศบางคนขายของบน eBay Amazon อะไรพวกนี้ก็ยิ่งดีนะครับหรือค้าขายบนระบบออนไลน์เนี่ยดีจะเด่นชัดมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่เกิดราศีกันย์เนาะ เรื่องเพื่อนสังคมเพื่อนฝูงนะครับได้ไพ่6ดาบ6ดาบเนี่ยเท่าที่เก็บเคสมาได้นะถ้าขึ้นตำแหน่งนี้เนี่ยก็มีโอกาสได้ไปเที่ยวกับเพื่อนๆนะครับได้ไปพักผ่อนหย่อนใจนะครับสุขภาพจิตก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับเดือนนี้เนี่ยก็เป็นเดือนที่คุณควรที่จะไปพักผ่อนบ้างนะครับอย่าเครียดอย่าวิตกกังวลกับอะไรมากเกินไปนะครับ ต่อมาเรื่องครอบครัวครับได้ไพ่ King of Pentacle นะครับราชาถือเหรียญเนี่ย ก็เรียกได้ว่าคนในครอบครัวจะคอย support คุณจะคอยสนับสนุนคุณเท่าที่เขาทำได้นะครับบอกไว้ก่อนว่าเท่าที่เขาทำได้นะครับบางคนเนี่ยคือ พ่อแม่อาจจะรวยเป็นพันเป็นหมื่นล้านก็ support คุณได้เต็มที่นะครับแต่ถ้าพ่อแม่บางคนไม่ได้รวยขนาดนั้นเนี่ยก็อาจจะ support คุณพอประมาณนะครับเท่าที่เขาทำได้แต่ King of Pentacle ขึ้นในตำแหน่งนี้เนี่ยเรียกได้ว่า คนในครอบครัวจะคอย support ส่งเสริมผลักดันชีวิตของคุณอย่างแน่นอนนะครับต่อมาการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้ไพ่ Knight of Wands นะครับก็อัศวินถือไม้เท้านะครับก็ไพ่ใบนี้เนี่ยบ่งบอกถึงการที่คุณจะได้อะไรใหม่ๆมาเนี่ยคุณต้องลุยเองคุณต้องลงมือทำเองแม้คุณจะมีลูกน้องคุณก็ต้องทำเองนะครับถือว่าเป็นไพ่ที่ บ่งบอกถึงความเหน็ดเหนื่อยนะครับไว้ใจใครมากก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาฝีมือไม่เท่าคุณนั่นเองนะครับก็จะทำอะไรก็ต้องลุยเอง อุปสรรคปัญหาได้ไพ่ The Empress นะครับก็ระวังมีปากเสียงกับผู้หลักผู้ใหญ่เวลาเราจะพูดอะไรจะทำอะไรจะคิดอะไรเนี่ย ก็พิจารณาให้ดีก่อนนะครับเพราะว่า บางทีเนี่ยก็ให้ระมัดระวังปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่นิดนึงนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ย คำพูดเราอาจจะไม่เข้าหูเขานะครับด้วยระบบของเมืองไทยการทำงานของเมืองไทยนะครับคือเป็นระบบเหมือนกับผู้ใหญ่ปกครองเด็กอ่ะก็คือคนมีอายุเนี่ยปกครองคน อายุน้อยกว่านะครับก็คือต่อให้คนมีอายุน้อยกว่าเนี่ยเห็นวิสัยทัศน์เห็นอะไรต่างๆนะแต่บางทีเราก็ก้าวข้ามผู้ใหญ่ไปไม่ได้จริงๆนะครับฉะนั้นเนี่ยก็ระมัดระวังเรื่องมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ต่อมาเรื่องความรักครับโอ้โห ได้ไพ่สามดาบไม่ค่อย work เท่าไหร่ นะครับดวงความรักเนี่ย สำหรับคนโสดอ่ะ ต้องพูดประมาณว่า ยังไม่เจอคนที่ถูกใจอ่ะยังไม่เจอคนที่ใช่นะครับคนที่เราชอบเขา เขาก็ไม่ค่อยชอบเราคนที่มาชอบเราเราก็ไม่ค่อยถูกใจเขาสักเท่าไหร่ นะครับเรียกได้ว่า มีโอกาสเจอแบบรักสามเศร้าเราสามคนอะไรประมาณเนี้ยนะครับหรือถ้าคนที่มีแฟนแล้วอ่ะให้ระวังเรื่องการทะเลาะกับแฟนเรื่องการมีปากเสียงกันนะครับคือถ้าอย่างรุนแรงก็คือลงไม้ลงมือกันก็ให้ระมัดระวังอย่าให้ไปถึงจุดนั้นนะครับเพราะเรื่องมันจะบานปลาย แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งก็คือสำหรับคนที่มีแฟนเนี่ยก็คือให้ระมัดระวังเรื่องแฟนผ่าตัดนะครับแฟนมีปัญหาด้านสุขภาพพาไปตรวจหน่อยก็ดีเหมือนกันนะครับ เรื่องสุขภาพนะครับให้ระมัดระวังเรื่องโรคภูมิแพ้แพ้อากาศไข้หวัดโรคเกี่ยวกับระบบ ประสาทและระบบทางเดินหายใจให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับดูแลตัวเองดีๆนะครับสำหรับคนที่เกิดราศีกันเนาะ เรื่องการประสบความสำเร็จนะครับได้ไพ่2ดาบนะครับเป็นเดือนที่คุณอาจจะรู้สึกสับสนรู้สึกลังเลรู้สึกสองจิตสองใจในการตัดสินใจบางครั้งนะครับก็ วิธีการก็ไม่ยากฮะให้หาข้อมูลให้เยอะๆนะครับหาข้อมูลทุกๆด้านนะครับบางครั้งเนี่ยเราจะลงทุนเราจะ ทำธุรกิจอะไรเนี่ยให้เราหาข้อมูลนะครับมันมีคนที่ทั้งได้ทั้งเสียอยู่แล้วในโลกของ ธุรกิจเนี่ยมีคนที่ ประสบความสำเร็จและมีคนที่ล้มเหลวหาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจทำอะไรนะครับเพราะว่าคุณจะลังเลสับสนได้นั่นเอง เรื่องของการงานได้ไพ่ The High Priestess นะครับก็ เรื่องการงานเนี่ย ค่อนข้างเครียดใช้คำว่าค่อนข้างมีปัญหาเรื่องของระบบความคิดของคุณเองนะครับระบบความคิดระบบ การจัดการของตัวคุณนะครับก็บางครั้งเนี่ยการเครียดมากๆเนี่ยก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับก็ปล่อยวางบ้างครับสำหรับคนที่เกิดราศีกันเนาะบางสิ่งบางอย่างเนี่ยอะไรที่ปล่อยไปก็ปล่อยไปอะไรที่เราแบบทำไม่ได้แล้วเราก็มันสุดความสามารถเราแล้วอ่ะก็ต้องปล่อยวางจริงๆนะครับหรืออีกเรื่องอันนี้ที่ถ่ายนะอาจจะไม่ได้เจอบ่อยแต่ก็มี เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเหมือนกันนะครับก็คือให้เรามาระวังปัญหาเรื่องชู้สาวในที่ทำงานนะครับอาจจะไม่ใช่เคสที่เกิดขึ้นบ่อยๆแต่ก็มีนะครับไม่ควรประมาทในเรื่องนี้ไม่เรามาติดเขาเขาก็มาติดเรา ก็ ให้เรามาระวังนิดนึงก็แล้วกันนะครับต่อมาเรื่องของโชคลาภได้ไพ่5ดาบนะครับก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่สำหรับเรื่องโชคลาภหรือลาภลอย นะครับก็ ระมัดระวังในเรื่องของคนมาหลอกทำ ธุรกิจต่างๆนะครับการลงทุนอะไรพวกนี้การที่คุณจะลงทุนอะไรสักอย่างคุณต้องหาข้อมูลให้ดีก่อนนะครับอย่าไปเชื่อว่าเฮ้ยลงแบบนี้ผลตอบแทนสูงนะผลตอบแทนดีนะก็อย่าไปเชื่อฮะบางทีต้องหาข้อมูลเองในคนได้มันก็มีคนเสียในคนเสียก็มีคนได้ ต่อมาครับไพ่สุดท้ายนะครับเรื่องอันตรายที่ต้องระวัง คือทายชิ่งกับอุปสรรคปัญหาตรงเป๊ะนะครับก็คือ ระมัดระวังผู้หลักผู้ใหญ่นะครับระวังมีปากเสียงกับผู้หลักผู้ใหญ่คนที่เจ้ากี้เจ้าการคนที่ ดูแบบเก่งๆมีความสามารถเฟียสๆหน่อยเรามัดระวังคนลักษณะประมาณนี้นะครับแล้วก็เป็นคนที่มีอายุมากกว่าเรานะครับบางทีคำพูดหรือการกระทำของเราเนี่ยมันไม่ เรียกว่ามันชงกับผู้หลักผู้ใหญ่อะประมาณนั้นนะครับก็จะทำอะไรก็พิจารณาให้ดีก่อนก็แล้วกันโอเคอันนี้ก็เป็นดวงคนที่เกิด ราศีกันย์นะครับเดือนตุลาคม 2564 นะครับก็ประมาณนี้ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ